สวัสดีครับ รีวิวต่อเนื่องมาจากเขาใหญ่ครับ ถนน2235ครับ รีวิวต่อเนื่องเลยครับ นี่ อาจจะมืดครึ้มนิดๆอย่าว่านะครับ เพราะว่าพระอาทิตย์ไม่รู้หายไปไหนครับ แต่ตอนนี้เวลา 3:30ครับ ครึ้มคล้าครึ้มฝนนะแต่ไม่ใช่ฝนตกนะ ตกลงโปรยๆนิดๆนะ ถนน2235ครับ มาจากตำบลหนองสาหร่ายนะครับ ถนน2235มุ่งหน้าไป ทาง ปากช่องอะครับ ซ้ายมือมีวัดอะไรนะ วัดดังๆเนี่ย นี่วัดสวยครับซ้ายมือซ้ายมือ นี่ฮะเขาใหญ่ไปทางเนี้ยครับเขาใหญ่นี่ สหกรณ์ดีเด่นแห่งปีครับเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยเขาใหญ่ นี่ขึ้นเขาใหญ่ มันทางขึ้นหลายฝั่งนะทางขึ้นหลายฝั่ง อันนี้มีตลาดอีกแล้วครับเนี่ยตลาดมี CJ ด้วยครับ โอ้เซเว่นอยู่ฝั่งตรงข้ามครับปั๊มปตท.อยู่ข้างหน้าครับ นี่มีตลาดนะฮะเนี่ยดูให้ดูตลาดโอ้สภ.หนองสาหร่ายครับตรงนี้คือตลาดหนองสาหร่าย โอเคครับ ไปกินข้าวทีเดียวได้ไหม ก็มันมีตังค์อยู่100 เดียว กินข้าวร้านกินข้าวทีเดียวจบ เกียดเดินตลาดอีกวันนี้เป็นอะไรอ่ะ หาร้านข้าวทีเดียวจบ อาหารตามสั่งหรือว่าไปกินอะไรตรงนี้เอาไหม นี่ร้านอะไรเตี๋ยวอบโอ่งหมูน้ำตก15 บาทเอาอะไรดี
ไม่รู้อะไรก็ได้เนี่ย
อ๋อได้ โอเคครับ